ขี่กระด้งไปตามท้องถนนตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้ครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะนำมาตัดนะครับ คลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองนะครับ เพิ่มเข้ามาครับ คลิปแรกเป็นคลิปที่ถ่ายกระด้งบนผ้าเขียวนะครับ ผมก็เข้าไปเข้าไปนั่งนะครับขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกก่อนแล้วกันนะครับทำท่านั่งบนกระด้งแบบนี้ครับเงยขึ้นมาครับ ตัดส่วนหน้าออกนิดนึงครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าไปเลยครับ ลบครับ มาถึงตำแหน่งท้ายครับ ตัดด้านท้ายออก เลื่อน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 ครับ ตำแหน่งที่เราต้องการเนาะ ครับ ประมาณนี้ครับ จิ้มที่คลิปครับ แบ่งฉากลบส่วนท้ายออกไปครับ หลังจากนั้นนะครับ จับลงมาด้านล่างครับ จิ้มที่คลิปนะครับ ใช้เครื่องมือภาพซ้อนครับ มาที่ภาพซ้อนนะครับ คลิปของเราก็จะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับทำการเจาะฉากเขียวนะครับ จิ้มที่คลิปอยู่นะครับ มาที่เครื่องมือ Cut Out ครับ มาที่ Chroma Key ครับ เลื่อนเจ้าวงกลมไปยังตำแหน่งสีเขียวที่เราต้องการจะเจาะครับ มาปรับความเข้มครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ปรับให้มันเนียนนะครับ มาที่ Shadow ครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นติ๊กถูกเข้าไปจะเห็นว่ามันตัดไม่เนียนนะครับ ตัดไม่ค่อยเนียนนะครับ เราต้อง เอ่อ ส่วนนี้ครับที่มันเกินเกินมาเนี่ย ใช้เครื่องมือ Mask ครับ ช่วยครับ ใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะ เลื่อนมาหาเครื่องมือ Mask ครับ จึงเข้าไปครับ แล้วผมก็เลือกวงกลมครับ เห็นไหมครับ เนียนแล้ว เห็นไหม ด้านหลังเป็นถนนโล่งๆแล้ว ค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆปรับให้ได้ไซส์ขนาดที่เราต้องการนะครับ อ่า ครับ นี่เลยครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้คลิปที่เรานั่งบนกระด้งนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปด้านบนเป็นคลิปที่ถ่ายถนนนะครับ ขอตัดส่วนที่เป็นถนนวิ่งๆกันแล้วกันนะครับ ถ่ายถนนเปล่าๆเอาไว้นะครับ ลบออกไป จึงเริ่มเริ่มสมจริงแล้วไหมครับ อ่า ไปแล้วครับ นี่ ถ้าเราพอใจแล้วก็ export ไปใช้งานได้เลยนะครับ จึก ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ